สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา เอาลูกเชอรี่นะครับวันนี้ตอนนี้ผมมาอยู่ที่สวนเนาะมากับครอบครัวนะครับ วันนี้ผมจะมาเก็บลูกเชอรี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลุยกันเนาะ โอเค ขยโย ตกไปตกไป เอ้ย โอ้ โอ้ดู ได้เยอะมากเลย
โอ้โหเกี่ยว
โอ้เต็มเลย ดู
ลูกโดนตอนดาเที่ยว
โอ้ดู นี่ อืมดูเนื้อมัน
ขอกินหน่อยหนึ่งลูก
เนื้อมันฉ่ำมาก
อีชีอีเก้าเจ้า แต่การกูรู้ดดโตน่ะเนาะ
ดู
รอรอก็ถือว่า โอ้ ไล่เก่าแล้วอัพเก่าแล้วก็ เนี่ยตัวไหนตัว เนี่ยกันที่เราบอกว่านะ เขตชุดไม่เขตตก เดี๋ยวจะเล่นได้มันอยู่ก็มา ดูอันดามาคติฟู นี่
ได้เยอะ สองตะกร้าครับ ครับตอนนี้นะครับผมก็เก็บเชอรี่เสร็จเรียบร้อยเนาะก็ได้ประมาณ ห้าหก กระสอบนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมจะกิน ให้เพื่อนๆดูว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่ละลูกเนาะดูขนาดใหญ่เนาะก็ประมาณนี้ครับ ใหญ่กว่าเหรียญสิบนะครับเนาะ อืม ฉ่ำมากนะ มันจะออกรสชาติ เปรี้ยวหวานนะครับ อืม อืม สุดยอดเลย ถ้าลูกที่มันสุกเต็มที่นะครับมันก็จะ มีสีดำนะครับสีดำม่วงเนาะ มันจะออกแบบนี้ครับ แต่เนื้อข้างในเนี่ยมันจะเป็นสีส้มๆนะครับ อืมอร่อย ดูใส่พริกเกลือซะหน่อย อืม โอ้ยสุดยอดเลยครับ สวนนะครับตอนนี้ผมอยู่ณจุดจุดนี้เนาะที่ผมอยู่เนี่ย เส้นทางนี้นะครับเป็นเส้นทางชายแดนนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งไทยเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าวิวเนาะฝั่งไทย เนี่ยครับ ตรงนี้เขาจะปลูก มะม่วงนะครับ แล้วก็ตรงโน้นนะครับที่เราเห็นข้างหลังผมโน้นนะเนาะ อันนั้นเขาจะปลูกชานะครับเป็นชาอัดสามหรือว่าชาป่านะครับเนาะ แล้วก็ข้างล่างนี้จะเป็นที่นานะครับ ส่วนหมู่บ้านเราเนาะหมู่บ้านผมเนี่ยจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ก็จะเห็นอยู่ นิดหน่อยนะครับเพราะว่า บ้านผมเนี่ยติดกับชายแดนเลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นฝั่งพม่านะครับเนาะซึ่งตรงนี้อาจจะ ต้นเชอรี่อาจจะบังเนาะอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับมี หมู่บ้านอยู่ฝั่งนี้อีกหนึ่งหมู่บ้านนะครับซึ่งเป็น หมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงกันเลยนะครับแล้วก็ สวนผมก็ปลูกอยู่ตรงชายแดนนี่เลยนะครับ อืม อืมสุดยอดเลย โอเคนะครับก็ สำหรับคลิปนี้เนาะผมมาเก็บเชอรี่นะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ ลาไปก่อนนะผมบ๊ายบายครับผม